سورة المزمل.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
يا أيها المزمل
โอ้ผู้คลุมกายอยู่เอ๋ย
قم الليل إلا قليلا
จงยืนขึ้นละหมาดเวลากลางคืนเว้นแต่เพียงเล็กน้อยไม่ใช่ตลอดคืน
نصفه أو انقص منه قليلا
ครึ่งหนึ่งของเวลากลางคืนหรือน้อยกว่านั้นเพียงเล็กน้อย
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
หรือมากกว่านั้นและจงอ่านอัลกุรอานช้าๆเป็นจังหวะชัดถ้อยชัดคำ
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
แท้จริงเราจะประทานวจนะวะฮยูอันหนักหน่วงแก่เจ้า
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
แท้จริง การตื่นขึ้นในเวลากลางคืนนั้นเป็นเวลาที่ประทับใจยิ่ง และเป็นการอ่านที่ชัดเจนยิ่ง
إن لك في النهار سبحا طويلا.
แท้จริงสำหรับเจ้านั้น ในเวลากลางวันมีภารกิจมากมาย
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
และจงรำลึกถึงพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้า และจงตั้งจิตมั่นต่อพระองค์อย่างเคร่งครัด
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
พระเจ้าแห่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ ดังนั้นจงยึดพระองค์ให้เป็นผู้คุ้มครองเถิด
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
และจงอดทนต่อสิ่งที่พวกเขากล่าวร้าย และจงแยกตัวออกจากพวกเขาด้วยการแยกตัวอย่างสุภาพ
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
และจงปล่อยข้ากับบรรดาผู้ปฏิเสธผู้สำราญ และจงผ่อนผันให้แก่พวกเขาสักเล็กน้อย
إن لدينا أنكالا وجحيما.
แท้จริงณที่เรานั้นมีตรวนและกองไฟลุกโชน
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
และอาหารที่ติดลำคอและการลงโทษอันเจ็บปวด
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
วันที่แผ่นดินและภูเขาจะสั่นสะเทือน และภูเขาจะกลายเป็นกองทรายไหลพรู
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
แท้จริงเราได้ส่งรอซูลคนหนึ่งไปยังพวกเจ้า เพื่อเป็นพยานต่อพวกเจ้า ดังที่เราได้ส่งรอซูลคนหนึ่งไปยังฟิรเอาน์
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
แต่ฟิรเอาน์ได้ฝ่าฝืนรอซูลคนนั้น ดังนั้นเราจึงได้ลงโทษเขาด้วยการลงโทษอย่างหนักหน่วง
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
ถ้าพวกเจ้าปฏิเสธ ดังนั้นพวกเจ้าจะปกป้องตนเองต่อวันนั้นได้อย่างไรเล่า ซึ่งจะทำให้เด็กๆกลายเป็นแก่ มีผมสีขาวเพราะความตกใจกลัว
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
วันนั้นชั้นฟ้าจะปริแยกออก และสัญญาของพระองค์จะต้องเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
แท้จริง นี่คือข้อเตือนสติ ดังนั้นผู้ใดประสงค์ก็พึงยึดถือเป็นแนวทางไปสู่พระเจ้าของเขาเถิด
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
แท้จริง พระเจ้าของเจ้าทรงรู้ดียิ่งว่า เจ้ายืนละหมาดเกือบสองในสามของกลางคืน และบางครั้งครึ่งหนึ่งของมัน และบางครั้งหนึ่งในสามของมัน พร้อมกับจำนวนหนึ่งของบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับเจ้า และอัลลอฮ์ทรงกำหนดเวลากลางคืนและเวลากลางวัน พระองค์ทรงรู้ดีว่าพวกเจ้าไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงทรงผ่อนผันให้แก่พวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าจงอ่านอัลกุรอานตามแต่สะดวกเถิด พระองค์ทรงรู้ดีว่าอาจมีบางคนในหมู่พวกเจ้าเป็นคนป่วย และบางคนอื่นๆต้องเดินทางไปดินแดนอื่นเพื่อแสวงหาจากความโปรดปรานของอัลลอฮ์ และบางคนอื่นๆต้องต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ดังนั้นพวกเจ้าจงอ่านตามสะดวกจากอัลกุรอานเถิด และจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด และจงบริจาคซะกาต และจงให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมเถิด และความดีอันใดที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เพื่อตัวของพวกเจ้าเอง พวกเจ้าก็จะพบมันณที่อัลลอฮ์ ซึ่งเป็นความดีและผลตอบแทนก็ยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นพวกเจ้าจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เถิดแท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ